โดนตัดมดลูกและรังไข่มา 6 ปีแล้ว ยังไหวอยู่ไหม ครูเบน่าก็จะตอบแบบชิลๆเลยนะคะว่าปีนี้ปี 68 เนาะครูก็อายุ 45 ปี แต่ยังรู้สึกสดใสเหมือนตอนอายุ 30 อยู่เลยค่ะ วันนี้ครูเบน่าเอา 3 เคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนฟื้นฟู และก็เปล่งประกายแบบยั่งยืนมาฝากค่ะ 1. คือการจัดการอารมณ์แบบมือโปร วันที่รู้สึกแย่เนี่ย ครูเบน่าจะทำแบบนี้ค่ะ ฝึกสติ 5 นาทีนะคะ ให้นอนแล้วก็หลับตา เอามือวางบนท้อง หายใจเข้านับ 4 วินาที ค้างไว้ 4 วินาที แล้วก็หายใจออกนับ 6 วินาทีค่ะ ทำแบบนี้จะช่วยลดฮอร์โมนความเครียดทันที แล้วก็ทำสิ่งที่เราสบายใจ เรารู้สึกสนุก เรารู้สึกมีความสุข ของครูเบน่าก็จะให้ธรรมชาติเยียวยานะคะ พาตัวเองเข้าสวน ไปชื่นชมธรรมชาติ ดูดอกไม้ นั่งฟังเพลงนะคะ enjoy กับบรรยากาศสวยๆ ที่ตัวเองจัดเอาไว้
2เนี่ยนะคะ ชะลอวัยจากภายนอกสู่ภายใน ผิวที่สวยเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงเสมอไปค่ะ แต่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยคือมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวค่ะ ครูบีน่าเนี่ยจะต้องทานะคะ ทุกวันนะคะ เช้า หลังอาบน้ำแล้วก็เย็น หลังอาบน้ำทุกวันครีมกันแดดนี่ห้ามขาดเด็ดขาด แล้วผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่เลือกใช้ จะต้องเป็นสูตรที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพราะเราไม่มีฮอร์โมนแล้วผิวจะแห้งมาก แล้วการแต่งตัวเนี่ยก็ช่วยได้ ใส่เสื้อผ้าที่เราชอบ ใส่ที่เรามั่นใจ เลือกสีที่เราใส่แล้วเรามั่นใจ พอเราใส่ปุ๊บ เราก็รู้สึกมั่นใจโดยทันที เรารู้สึกดีกับตัวเองโดยทันที ไม่ต้องรอให้ผอมก่อน
ที่ 3 เลยเนี่ยนะคะ เพื่อนๆจะต้องใช้พลัง 3 ประสาน อันที่1เนี่ยนะคะก็คือนอนเป็นนางฟ้า หมายความว่าก่อนที่เพื่อนๆจะนอนนะคะ1ชั่วโมงให้ปิดทุกจอ แล้วให้นอนในห้องที่มืดสนิท มันจะทำให้ฮอร์โมนซ่อมแซมเนี่ยเขาทำงานเต็มที่ค่ะ อย่างที่2เลยนะคะ สังคมดีเท่ากับวัคซีนใจ ให้คุยกับคนที่เขาไม่ตัดสินเรานะคะ ที่เราสามารถเล่าความรู้สึกให้เขาฟังได้ หรือจะเข้ากลุ่มคนพลังบวกที่เขาเข้าใจเรา ส่วนอันที่3นะคะ ให้ตรวจร่างกายเพื่อรู้ทันโรค ตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจมวลกระดูก เพื่อวางแผนดูแลสุขภาพในระยะยาวค่ะ ซีรีส์ 6 ตอนจบแล้วนะคะ แต่การเดินทางเพิ่งจะเริ่มต้น ครูบีน่ากำลังทำมินิอีบุ๊กนะคะ เป็นคู่มือฟื้นร่างหลังผ่าตัด ในเนื้อหาเนี่ยก็จะบอกเคล็ดลับในการดูแลตัวเองหลังตัดมดลูกและรังไข่ออกไปยกชุด ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกเนี่ยคือหลังผ่าตัดเสร็จไปถึง 3 เดือนนะคะ ช่วงที่ 2 ก็คือหลัง 3 เดือนไปถึง 6 เดือน แล้วก็ 6 เดือนไปถึง 1 ปี จะมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองนะคะ เช่นดูแลแผลผ่าตัดยังไงนะคะ ไม่ให้ติดเชื้อให้แห้ง แล้วก็ไม่ให้เป็นแผลเป็น อาหารในการฟื้นฟูนะคะ อาหารที่ช่วยบำรุง เทคนิคในการออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านนะคะ สกินแคร์ที่ใช้ แล้วก็เคล็ดลับในการดูแลอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองหลังจากที่ถูกตัดยกชุดไปแล้ว ถ้าใครสนใจนะคะ ก็พิมพ์สนใจไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูบีน่าจะจัดส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย